ลมเพลมพัดร้องขับขานเป็นลำนำว่าพี่นี่เป็นคนจรมาจากดินแดนดามควานมาหาความรัก
วันนี้จะออกแนวหลอนๆหน่อยนะครับ ตลาด โอ ที ซี นะครับ มาหาคู่เงินเทรดกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็พยายามหาคู่เงินวันนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับ กราฟแปลกๆนะครับ ทั้งสวิงทั้งมีอ่ะมีสัญญาณแล้วครับ มาโฟกัสดูคู่นี้กันครับ คู่นี้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ sma5 ตัดกันแล้วก็มีสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ระวังเตรียมและแท่งก่อนหน้าก็ พาดทั้งสองเส้นตรงตามเงื่อนไขครับ สวยนะครับ อันนี้มีแนวต้านอยู่ครับ ถ้าปิด เหนือแนวต้านนะครับ แท่ง confirm แท่งนี้ก็จะยิ่งสวยนะครับ มีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ทะลุแนวต้านขึ้นมาแล้วนะครับ แท่งต่อไปนะครับ ถ้าเปิดแล้วย่อลงมามี reject เราจะเข้าซื้อกันนะครับ มาโฟกัสดูใกล้ๆ อ่ะสวยครับ ขอให้ลงมาเยอะๆนะครับ หรือขึ้นไปเลย ถ้าขึ้นเลยปล่อยนะครับ ลงมาไหม ถ้าลงมาและมี reject นะครับ อ่าลงมาครับ อ่ะมีโอกาสลุ้นกันต่อ มีเจ็คไหม โอเค มี reject แล้วนะครับ สวยครับ โอ้ย แต่ตรงตามเงื่อนไขนะครับ ลงมามี reject สองรอบนะครับ มาลุ้นกันครับสำหรับคู่นี้ ตรงนี้ยังมีแนวต้านให้วิ่งนะครับ มีตัว confirm ขึ้นทั้งสองตัวนะครับ ผมว่าคู่นี้น่าจะจบสวยๆนะครับ ยังพอมีเวลาอยู่ครับ ขึ้นไหม โอเค อย่างนี้เยี่ยมเลยครับ มาดูกันอีกสักคู่นะครับ หาอีกสักหนึ่งคู่เงินนะครับ วันนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทางใต้ฝนตก อ่ะ อันนี้สวยครับ อันนี้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ sma สามกับห้าตัดกันแล้ว แท่งก่อนหน้าพลาดนะครับ ทั้งสองเส้น และแท่งนี้ถือว่าแท่ง confirm มีแรงขายจำนวนมากนะครับ เป็นแท่งใหญ่ ถ้าปิดอย่างนี้นะครับ เนี่ยทะลุเส้น แนวต้านไปแล้วนะครับ ถ้าเปิดอย่างนี้แล้วย่อลงไปเยอะๆนะครับ ขอราคาดีๆหน่อยนะครับ มี reject ไหม ลงไปแล้วครับ เจ็คไหม เจ็ค ราคาไม่สวยนะครับ ถ้าลงไปอีกนิดขออีกสักที เจ็คไหม เจ็ค อ่ะ เอาอีกสักดอก โอเค กดไปสองไม้นะครับ ลงมาไหม ยังมีเวลานะครับ แต่ตามเงื่อนไขนะครับ ตรงตามเงื่อนไข เรามาลุ้นกันครับไม้นี้ ไหวไหม ลงมาลงมา อีกนิดนึง เอาชัวร์ เอาขอลงอีกนิดนึง แหม มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ สองวิสุดท้าย โอเค ก็ชนะไปอีกไม้หนึ่งครับ มาดูเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้กันครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเห็นเส้น SMA สาม กับ ห้า ตัดกันนะครับ สอง นะครับ แท่งก่อนหน้าก็พาดทั้งสองเส้นนะครับ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แท่งเข้าออเดอร์ของเราคือแท่งนี้นะครับ เมื่อเปิดแท่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้แล้วลงไป reject อยู่ตรงกลางระหว่าง SMA ห้า กับ SMA สาม อย่างนี้เราเข้าซื้อก็ตรงตามเงื่อนไขชนะสวยๆไปอีกหนึ่งไม้ครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจสมัครทำกำไรกับตลาด IQ Option นะครับ สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เมื่อสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทักมาเลยครับ ผมมีสคริปต์ให้ฟรีนะครับ เพื่อช่วยเหลือในการเทรดและวิดีโอสอนเทคนิคในการทำกำไรของผมที่ทำกำไรได้จริงในตลาดนี้ด้วยเทคนิค SMA ห้า ตัด SMA สาม บวกกับเทคนิค Rejection นะครับ ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขในการใช้ชีวิต และมีชีวิตที่มีความสุขครับ